สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะพิงกี้นะอยู่ที่บ้านที่ราคาน่ารักมากแต่มีสไลเดอร์ค่ะนะคะ ที่เห็นอยู่เป็นสไลเดอร์นะคะ เอ้ยน่าเล่นมากๆนะคะ แล้วก็มีถาดลอยน้ำมีห่วงยางให้นะคะ บ้านสวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบริเวณบ้านกันนะคะ ราคาน่ารักมากแต่คุณภาพคับแก้วมากเลยสระว่ายน้ำใหญ่มากนะคะ ขนาดห้าคูณ นะคะห้าคูณแปดเลยทีเดียวนะคะ มีนะคะสไลเดอร์ด้วยนะคะ แล้วก็มีที่นั่งหวายอย่างดีนะจ๊ะนะคะ แล้วก็ประดับประดามีที่อาบน้ำกลางแจ้งนะคะ นี่นะคะหูถาดโมเดลลอยน้ำเชลฟี่ถ่ายรูปได้เลยนะคะ ดีงามมาก ตอนนี้หลังนี้จัดโปรเพียง สามพันเก้าร้อย บาท โอ้แม่เจ้าคุ้มมากนะคะ ไม่จองตอนนี้จะคุ้มตอน จะจองตอนไหนเนาะ เป็นบ้านที่เต็มวัยนะ ต้องรีบเลยนะ ธันวายังว่างหลายวันเลยนะคะ ถ้าใครกำลังมองหาบ้านที่ฟังก์ชันครบมีสไลเดอร์นะคะ รีบทักเลยนะคะ รีบทักเลย บ้านสวยและสระว่ายน้ำใหญ่ มีส่วนตื้นตรงนี้เด็กเล่นได้นะคะ เด็กเล่นได้นะคะ เออ แล้วก็มีน้องช้างพ่นน้ำ มีถาดลอยน้ำ ฟังก์ชันครบฝุดๆเลยนะคะแต่ราคาสบายกระเป๋านะคะ ประดับประดาธงสวยงามนะคะ มีถังน้ำแข็งเตาปิ้งย่างให้นะคะ ศาลานั่งทำกิจกรรมเก้าองเก้าอี้มีให้ทุกมุมนะ เออ เป็นบ้านที่พิงกี้ชอบและแนะนำมากๆนะคะ ถัดมาอีกมุมหนึ่งก็จะเป็นที่นั่งสวยงามนะคะ เชลฟงเชลฟี่ มีโต๊ะพูลด้วยนะคะ ลูกค้าขา เป็นบ้านที่มีฟังก์ชันครบมาก มีโต๊ะพูลด้วยนะคะ ยังใหม่อยู่เลยนะ แล้วก็มีมุมเชลฟี่ถ่ายรูปนะคะ ชอบมากๆเลย บ้าน บ้านเขาแบบแต่งน่ารักมาก แล้วฟังก์ชันครบมากลูกค้าขา เดินเข้ามาคือกว้างมากๆ สองห้องนอนกว้างมากๆเลยนะคะ มีสระว่ายน้ำก็ใหญ่มากนะคะ สระว่ายน้ำใหญ่จริงๆนะ ไม่รู้จะอธิบายยังไงแต่มันใหญ่มาก มันใหญ่เกินอ่ะ เออ มันใหญ่ เกินราคามากนะ สามพันเก้าร้อย ได้สระว่ายน้ำใหญ่ขนาดนี้ก็เอานะ พิงกี้เอานะ เออ นะคะ สไลเดอร์ก็แข็งแรงมากนะคะ สไลเดอร์อย่างดีแข็งแรงมากนะคะ น่าสนุกมากๆเลยนะคะ สไลเดอร์ก็ค่อนข้างใหญ่ นะคะ สไลเดอร์ค่อนข้างใหญ่เลย สระว่ายน้ำก็ใหญ่มากนะคะ สระว่ายน้ำก็ใหญ่มาก เป็นบ้านที่สองห้องนอนนะคะ สองห้องน้ำ แต่ว่าสามารถเสริมได้ครบสิบท่านเลยนะคะ นะคะ ไม่อึดอัดนะ เพราะว่าบ้านใหญ่พื้นที่เยอะจริงๆนะคะ แต่ราคาถูกมากนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูข้างในบ้านด้วยความรวดเร็วกันเลยทีเดียวนะคะ โอ้ยชอบ ชอบเก้าอี้หวายมาก สวยมาก เชลฟี่น่าจะสวยงามอะนะคะ ต่อมาเข้ามาดูในบ้านก็มีไฟเทค ลำโพง คาราโอเกะนะคะ ทีวีจอใหญ่มากนะคะ นี่มีส่วนของห้องครัวด้วยนะคะ ตรงนี้เป็นครัวทำอาหารตู้เย็นก็ใหญ่ มีเก้าอี้ทานโต๊ะทานข้าวนะคะ นี่โซฟาใหญ่มากนะคะ ปาร์ตี้ในบ้านได้เลยนะคะ มาดูห้องนอนที่พิงกี้ชอบมาก คือห้องวิวสระว่ายน้ำลูกค้าค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ ห้องนี้ นะคะ ห้องวิวสระว่ายน้ำค่ะนะคะ มาแล้วต้องรีบจองห้องนี้เลยนะ มีห้องน้ำในตัวและที่สำคัญวิวสระว่ายน้ำมีผ้าเช็ดตรงเช็ดตัวให้พร้อมเลยนะคะ ห้องนี้จะนอนได้นะคะ สามสี่ ท่านได้เลยนะคะ เตียงใหญ่ หก ฟุต แล้วก็ สามจุดห้า ฟุตอีกหนึ่งเตียงนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวเลยนะคะ แยกเปียกแยกแห้งอย่างดีนะคะ วิวสระว่ายน้ำจ้า โห คุ้มมาก มีสไลเดอร์ด้วยนะคะ อันนี้ชื่อบ้านมอคค่าหนึ่ง สองห้องนอนนะคะ สองห้องน้ำนะ เป็นบ้านที่ฟังก์ชันจัดเต็มมากนะคะ เครื่องครัวอุปกรณ์ครบมากนะคะ แก้วเกิลจานชามนะคะ หม้อหุงคงหุงข้าว กาต้มน้ำร้อนนะคะ เตาแก๊สอย่างดี ไมโครวงไมโครเวฟครบมากนะคะ แล้วก็ห้องน้ำจะอยู่ตรงนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูอีกห้องหนึ่งนะคะ นี่ห้องนี้ก็ใหญ่มากนะคะ ห้องนี้จะนอนได้สี่ท่านนะคะ มีโซฟาเบดให้ด้วยตรงนี้นะคะ ก็นอนได้อีก ห้องนี้จะนอนได้ห้าท่านเลยนะคะ หรือว่าใครอยากนอนโซฟาก็ได้เลย โซฟาก็สามารถกางนอนได้อีกนะคะ เสริมได้ถึงสิบท่านเลยนะคะ เป็นบ้านสองห้องนอนที่พูดได้ว่าลงตัวและฟังก์ชันแน่นมากๆนะคะ สำหรับใครที่กำลังหา Pool Villa อยู่นั้นนะคะ หลังนี้ตอบโจทย์มากนะคะ ยังไงนะคะ ลูกค้ารีบทักมาสอบถามวันว่างได้เลยนะคะ พูดเลยว่าหลังนี้เต็มไวมากนะคะ โอเค เดี๋ยวพิงกี้ขอจบไลฟ์ที่สระว่ายน้ำนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชมนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ